ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ นิตยสาร Forbes Thailand
เป้าหมายสำคัญของประเทศมาเลเซีย ตั้งแต่สมัยอดีตนายกรัฐมนตรีดร.มหาเธร์ มูฮัมหมัด คือต้องการยกระดับตัวเองให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ภายในปี 2563 ค่ะ โดยมียุทธศาสตร์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ คือเน้นการสนับสนุนให้ภาคเอกชน เป็นแกนหลักของเศรษฐกิจ เดินหน้าเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม ปฏิรูปบทบาทภาครัฐ พัฒนาธุรกิจ SME ส่งเสริมขีดการแข่งขันของมาเลเซียในเวทีโลกและยังคงเดินหน้าเร่งพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลต่างๆก็พยายามดำเนินตามแนวทางนี้นะคะ จนสามารถเปลี่ยนมาเลเซียจากผู้ผลิตวัตถุดิบในสมัยก่อน มาสู่ประเทศอุตสาหกรรมที่หลากหลาย
ตอนนี้ผู้ประกอบการของเขาหรือว่ารัฐบาลมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน
ผมคิดว่าเขาก็มีความพร้อมพอสมควรนะฮะไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
เพิ่งมาพร้อมเดี๋ยวนี้แต่ว่าเขาเตรียมความพร้อมและความสามารถทางการแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมาค่อนข้างนานแล้ว อย่างที่เราก็ทราบกันดี มาเลเซียเนี่ยมีความต่อเนื่องในด้านนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับประการแรกก็คือด้านการศึกษาซึ่งมาเลเซียเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาความรู้ทางด้านภาษาคนมาเลเซียจะรู้ภาษาอังกฤษค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นก็จะมีความได้เปรียบนะครับอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระบบสาธารณูปโภค พื้นฐานของมาเลเซียไม่ว่าจะเป็นสนามบิน ศูนย์โลจิสติกของเขาแล้วก็รวมทั้งท่าเรือของเขาเนี่ยสามารถเชื่อมโยงไปทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกคือไปจีนแล้วก็เชื่อมโยงไปที่ภูมิภาคตะวันออกกลางกับเอเชียใต้คืออินเดียกับ
ครับ อืม
เมืองท่าใหญ่ๆของดูไบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่ามาเลเซียนี่มีความได้เปรียบพอสมควรนะครับ
ครับโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียเองก็ถือว่าเป็นชาติมุสลิม
ใช่ครับ
ก็จะมีความเชื่อมโยงที่เข้มแข็ง
ใช่ครับ
กับภูมิภาคของชาติที่เป็นมุสลิมเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอุตสาหกรรมฮาลาล
ครับ
ซึ่งแน่นอนทางมาเลเซียก็สามารถผลิตสินค้าที่เป็นมีมาตรฐานฮาลาลเป็นที่ยอมรับได้ในตลาดในตะวันออกกลางแล้วก็เอเชียใต้ในโลกมุสลิมด้วยกันแล้วก็รวมทั้งก็กำลังพยายามพัฒนาเป็นผู้นำนะครับในทางด้านภาคบริการต่างๆที่เกี่ยวกับ ทางที่รองรับตลาดมุสลิมอย่างเช่น Islamic Banking อย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม
ความพร้อมที่สั่งสมมาจนเป็นรากฐานที่เข้มแข็งทำให้การก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของมาเลเซียน่าจับตามองค่ะ
พอฟังงี้แล้วชักไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเป็นในฐานะประเทศไทยเนี่ยจริงแล้วเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงมากกว่ากันครับสำหรับการเปิด AEC ฮะ
ครับผมคิดว่าต้องมองว่าเป็นโอกาสซะมากกว่านะครับแน่นอนการที่รวมตัวกันทางเศรษฐกิจเนี่ยทุกประเทศก็จะต้องมี
ครับ
การเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจเกิดขึ้นกล่าวคือเราก็ต้องรองรับการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
มีเพื่อน ชาวอาเซียนเนี่ยอาจจะมาแข่งขันทำงานในบ้านเรามากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีมันก็เป็นโอกาสของเราของผู้ประกอบการไทยเช่นกันที่จะมา
ครับ
ทำธุรกิจในประเทศมาเลเซีย ซึ่งผมต้องขอเรียนนะฮะว่าสำหรับมาเลเซียเองเนี่ย เขาเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดี เพราะอัตราการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงอย่าง
อืม
ต่อเนื่องนะครับรัฐบาลให้ความสำคัญกับการก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น
ครับ
อย่างพื้นๆก็คือเกี่ยวกับเรื่องการมาช่วยพัฒนาทางด้านระบบสาธารณูปโภคการก่อสร้างแล้วก็รวมทั้งพวกอุตสาหกรรมการบริการของเรา ซึ่งเราก็มีความเข้มแข็งพอสมควรครับ
ประตูสู่การลงทุนและการทำธุรกิจของคนไทย ภายในประเทศมาเลเซียยังคงเปิดกว้างอยู่นะคะ แต่นักธุรกิจต้องทำความเข้าใจกับตลาด วัฒนธรรม และศึกษาข้อควรระวังในการทำธุรกิจค่ะ
มีธุรกิจไหนไหมครับที่ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการประเทศไทยจะต้องมีการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ฮะ
สำหรับ ขอพูดถึงเรื่องโอกาสนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติผู้ประกอบการที่จะมามาเลเซียเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใช้จุดแข็งของเรานะครับก็คือสาขาด้านการท่องเที่ยวและการบริการ
อืม
รวมทั้งสาขาที่เรียกว่า retailing อันนี้เนี่ยไทยเราเนี่ยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มานานนะครับและผมคิดว่าการที่จะเข้ามาสู่ตลาดมาเลเซียเนี่ย จะสามารถทำได้อย่างไรก็ดีผมก็คิดว่าผู้ประกอบการไทยเราควรจะต้องศึกษาเรื่องกฎระเบียบนะครับที่เป็นการเฉพาะของมาเลเซียโดยเฉพาะ เรื่องสภาพตลาดซึ่งจะมีตลาดหลายเขาเรียกว่า segment นะครับ
อ๋อ
แล้วก็รวมทั้งกฎระเบียบทางด้านแรงงานของมาเลเซียด้วยเพราะว่ากฎหมายแรงงานของเขาเนี่ยค่อนข้างพัฒนา
ครับ
ไปพอสมควรในเรื่องการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของพวกลูกจ้างต่างๆ
อืมครับถ้าเป็นด้านวัฒนธรรมล่ะครับมีเรื่องไหนบ้างที่เราควรจะต้องทราบครับ
ทางด้านวัฒนธรรมนะครับ ตามที่ทราบกันดีนะฮะที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยคนส่วนใหญ่ ชาวมาเลเนี่ยเป็นคนมุสลิม
อืม
นับถือศาสนาอิสลามส่วนที่2ก็คือประมาณ 30% นะครับก็คือเป็น คนมาเลเซียเชื้อสายจีนและส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นชนชาติอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชนชาติ ที่มาจากอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้าใจคุณลักษณะของแต่ละ segment นะครับนี่ก็จะมีความสำคัญยิ่ง ตลาดส่วนใหญ่ที่กล่าวถึงไว้แล้วก็คือตลาดชาวมาเลเซียซึ่งเป็นมุสลิมอันนี้เราต้องเข้าใจ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานสินค้าฮาลาลและก็การบริการที่สอดคล้องกับวัฒนธรรม มุสลิมด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการไทยที่ไม่แน่ใจเนี่ยสามารถ ขอคำปรึกษาแนะนำจากองค์กรทางด้านอิสลามของประเทศไทยก็ได้ครับ
ครับแล้วสำหรับข้อควรระวังหรือว่าโจทย์ที่ผู้ประกอบการไทยนั้นจะต้องเผชิญอยู่มีเรื่องอะไรบ้างครับ
ลำดับแรกนะครับท่านมาในตลาดที่ใหม่ถ้าท่านยังไม่คุ้นเคยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการศึกษากฎระเบียบแล้วก็การทำเข้าใจกับสภาพตลาดเนี่ยจะสำคัญมาก เรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็คงไม่แตกต่างจากการเข้าไปตลาดใหม่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามท่านก็จะต้องหา partner
อืม
ผู้ประกอบการแล้วก็เพื่อนนักธุรกิจที่ไว้ใจได้ซึ่งอันนั้นก็คงจะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านอย่างไรก็ดีทางสถานทูตกับทางสำนักงานพาณิชย์ก็คงจะมีรายชื่อผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจกับไทยบ่อยๆซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ หากนักธุรกิจต้องการตัวช่วย สามารถปรึกษาไปที่สถานทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ได้ค่ะ โดยแบ่งการทำงานเฉพาะด้าน เป็นสำนักงานพาณิชย์ สำนักงานท่องเที่ยว แล้วก็สำนักงานแรงงานนะคะ โดยทั้งหมดนี้มีช่องทางติดต่อช่องทางเดียวกันที่ง่ายที่สุด นั่นคือเว็บไซต์ของสถานทูตไทยประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ
ครับก็ได้ยินจากท่านอัครราชทูตที่ปรึกษาแล้วนะครับก็มาเลเซียพูดง่ายๆครับว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งในเชิงของการลงทุนหลายคนชอบมองนะครับว่าต้องไปสปป.ลาว
ค่ะ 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 ค่ะ
กัมพูชาเมียนมาบ้างเพราะเป็นประเทศที่เราน่าจะไปแข่งได้ดีแต่ห่ลายๆคนไม่ทราบนะครับว่าประเทศอย่างมาเลเซียเองแม้ว่าจะพัฒนาเกินประเทศไทยไปบ้างแล้วเนี่ยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ และโดยเฉพาะตลาดที่บอกว่าเป็นตลาดอาหารฮาลาลเนี่ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ในเมืองไทยนะ เห็นสัมมนาอะไรกันก็ตื่นตัวเรื่องของอาหารฮาลาลเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ครับครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสอย่างยิ่งเลยนะครับที่เมืองไทยเนี่ยจะสามารถมาทำธุรกิจซึ่งในช่วงต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลายหลากหลายธุรกิจเลยครับว่าคนไทยเนี่ยสามารถมาเปิดธุรกิจที่ใน
ค่ะ ค่ะ
มาเลเซียได้อย่างดียิ่งครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าทางธนาคารกรุงเทพเนี่ยค่ะที่ดรคุ้นเคยอยู่เนี่ย
ครับ ครับคุ้นเคยมากครับ
จะให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมได้เยอะอยากถามนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าที่มาเลเซียเนี่ยทางธนาคารกรุงเทพนะคะค่อนข้างประสบความสำเร็จมากเลยดรเล่าโครงสร้างอะไรนิดนึง
ใช่ครับ ครับ มาเลเซียนะครับเราอยู่มานานมากครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีตึกที่สวยงามมากอยู่ในแถบของไชน่าทาวน์ของมาเลเซีย
อืมค่ะ
ซึ่งหลายๆคนบอกเลยนะครับว่าเวลาขับรถผ่านตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นตึกแบงก์ของกรุงเทพเด่นเป็นสง่ามากเลยครับ
อืมค่ะ
จนกระทั่งคนมาเลเซียหลายคนเนี่ยรู้จักแบงก์กรุงเทพดียิ่งกว่าแบงก์ของมาเลเซียด้วยซ้ำไป
อ๋อค่ะ
อันนี้เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับได้ยกระดับเรียบร้อยแล้วเป็นธนาคารท้องถิ่นก็คือเป็นธนาคารปกติเหมือนธนาคารของประเทศเขาเลย
ค่ะ คือเท่ากับ full bank
ใช่ก็คือเหมือนกับแบงก์บ้านเขาเลยครับ
ใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สาขาธนาคารค่ะ
ใช่แล้วก็ตรงนี้เรามีทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ย6 แห่ง
ค่ะ
ในตัวของมาเลเซียเอง
ค่ะ
ในกัวลาลัมเปอร์แล้วก็เมืองต่างๆทั่วไปในของมาเล
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นธนาคารที่สำคัญที่ช่วยในการทำธุรกิจของคนมาเลเซียเอง
ค่ะ
รวมถึงตัวของคนไทยที่กำลังจะมาทำธุรกิจที่นี่ครับ
ใช่เพราะได้ยินว่าไม่ใช่แค่ว่าคนไทยนิยมใช้ธนาคารกรุงเทพอย่างเดียวใช่ไหมคะทางคนท้องถิ่นก็นิยมเยอะก็ข้อมูลเต็มเปี่ยมแล้วนะคะดรทีนี้เราก็คงจะต้องพาท่านผู้ชมไปเที่ยวบ้างละเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่า
ครับ คนมาเลก็นิยมเยอะครับใช่ครับ ครับ ครับ
มาทั้งทีไม่ได้เที่ยวนะคะต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนกันดีคะ
ครับเราจะเข้าไปสู่ตึกแฝดที่อยู่ข้างหลังนี้แหละครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วนอกจากนั้นนะครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นไปชม
ค่ะ ยอด
ยอดชมวิวสูงสุด
สูงสุดค่ะ
ของตึกปิโตรนาสแห่งนี้ครับ
ค่ะซึ่งน่าชมมากเลยนะคะติดตามชมในช่วงหน้านะคะ